สวัสดีครับ เจอกับช่องรถเหล็กนโดดอีกครั้งนะครับ วันนี้นโดดมี รถเหล็ก Tomica limited vintage มานำเสนอเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอาจจะงง เอ๊ะ Tomica คือ Tomica มันมี Tomica limited vintage ด้วยเหรอ สำหรับเพื่อนๆที่เริ่มเป็นนักสะสม อาจจะไม่ค่อยได้ยินแบรนด์นี้เท่าไหร่ จริงๆมันก็คือเป็นแบรนด์ Tomica นั่นแหละครับ ที่เราเห็นกันตามท้องตลาดนี่แหละครับ แต่ Tomica limited vintage เนี่ย เขาจะนำทำรถออกมาที่มีรายละเอียดสูงขึ้น ถ้าเปรียบง่ายๆก็เหมือน Hot Wheels ล้อยางนั่นแหละครับ เป็นพรีเมียมแบรนด์ครับผม ส่วนใหญ่ที่ทำมาก็จะเป็นมีทั้งรถของญี่ปุ่นเอง หรือไม่ก็เป็นรถของอเมริกันก็มีแต่น้อยครับ ส่วนใหญ่เป็นรถญี่ปุ่นจะทำออกมาที่รายละเอียดค่อนข้างสวยนะครับ วันนี้โดดนำเสนออยู่ คันแรกครับผม เป็น Subaru 1000 ครับ ครับผมสีแดง เป็นรถพูดง่าย city car ของสมัยก่อนแหละครับ นะ จะดูว่ารายละเอียดเห็นไหมครับ ไฟหน้านะถ้าเป็น Tomica ธรรมดามันจะเป็นไฟเขียน อันนี้เป็นไฟที่แบบฝังเข้าไปใน ตัวหน้ากระจังรถเลยเห็นไหมครับ เหมือนรถจริงมากครับ กรอบหน้าต่าง <coughs> ก็ตัดด้วยขอบโลหะเห็นไหมครับเนี่ยมี ล้อมีดุมล้อสวยงามเป็นล้อยางนะครับนะครับ คันต่อไปเป็น Subaru 1000เหมือนกันครับ แต่เป็นสีเบจนะครับ ก็พูดง่ายๆเป็นรถ city car ของสมัยก่อนแล้วครับนะฮะ สวยครับ ดูใกล้ๆกระจังหน้าเห็นไหมครับเนี่ย สวยครับกระจังหน้าสะท้อนแสงเงาวับ มีกรอบหน้าต่างโลหะนะฮะเหมือนรถจริงมากครับ ข้างในเบาะ ให้ดูใกล้ๆครับ เป็นเบาะลายสีนะครับให้ของ Tomica limited vintage เนี่ยให้ความสำคัญรายละเอียดรถมากครับ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างมีราคานิดนึงสำหรับนักสะสมนะครับ แต่นักโดดก็ได้มาในจังหวะที่เขาโละครับ โละมาทีเยอะๆก็เก็บตังค์มาแล้วสะสมไว้ก่อน แล้วรอเขาจังหวะโละครับ แล้วเราก็ไปซื้อมาทีเยอะๆมันก็จะในราคาต่อคันถูกครับนะครับ ต่อคันต่อไปครับ <coughs> Mitsubishi Colt ครับ สวยครับสวย รถกึ่งๆสปอร์ตนิดๆนะแต่ผมแต่นักโดดดูแล้วน่าเป็นครอบครัวมากกว่า รถครอบครัว4ประตูแต่สวยครับเครื่องแรงถ้าเป็นรถจริงนะครับ คันนี้ คันต่อไปสีส้มครับสวยเชียวนะฮะสังเกตได้ไหมเนี่ย ล้อเนี่ยความละเอียดเห็นไหมครับมีฝาครอบล้อมีกรอบหน้าต่างโลหะใช่ไหม กระจังหน้า มีเห็นไหมครับเนี่ย มีกรอบหน้าต่างโลหะ รายละเอียดเหมือนจริงมากครับในรถสเกล6 1 1ต่อ64ถือว่า Tomica limited vintage เนี่ยไม่น้อยหน้าใครครับ นะ เป็นรถที่นักสะสมส่วนใหญ่ ชอบที่จะเก็บไว้ครับในสเกล1ต่อ64นะครับ สำหรับนักสะสมมือใหม่ลองไปหามาดูครับแต่สำหรับนักสะสมมือเก่านักโดดว่าคงมีกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นนิสสันลอเรลครับ เป็น ขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในสเกล1:64นะครับความละเอียดเห็นไหมครับสูงนะ อันนี้นะโดดได้มาราคาต่อคันก็ น่าคบหาครับนะ ปกติรถพวกนี้จะอยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทต่อคันแต่น้าโดดได้มาคันนึงไม่กี่ตังค์ครับเพราะน้าโดดซื้อมาทีเยอะ นะ ครับอันนี้ก็นิสสันลอเรลเหมือนกัน ครับผม ไฟท้าย กันชนเนี่ยทุกอย่างเงาวับ แล้วโดดว่าบางทีในบางรุ่นเนี่ย ความละเอียดเนี่ย มันสูงกว่า Hot Wheels ล้อยางตามความคิดเห็นนะโดดนะครับ โอเคครับวันนี้เราดูกัน6คันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยดู episode ต่อไปนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ